ช่วง Better to know มาที่ช่วงที่สองของรายการค่ะ ในช่วง Better to know กับวิธีการรับมือในสถานการณ์ฉุกเฉินรูปแบบต่างๆนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับมือได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ทันท่วงทีด้วยค่ะ ซึ่งในประเทศไทยนะคะ เราจะเห็นว่ามีผู้คนที่อาศัยอยู่แถบภูเขาค่ะ เขามักจะไปหาของป่าอาหารป่ากันนะคะ และแน่นอนบางทีก็เกิดเป็นข่าวใหญ่ว่าหลงป่ากันบ้าง หรือว่านักท่องเที่ยวที่อาจจะไม่ได้คุ้นชินกับเส้นทางได้หลงป่าก็เลยเป็นข่าวใหญ่จะต้องมีเจ้าหน้าที่นะคะระดมกำลังเนี่ยออกไปตามหากันเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเจอคนที่หลงป่าเป็นเวลานานๆค่ะไม่ได้กินอาหารเป็นระยะเวลานานๆเราจะสามารถช่วยเหลือเขาเบื้องต้นยังไงบ้าง สามารถให้เขากินอาหารได้เลยหรือเปล่านะคะ ไปดูวิธีการช่วยเหลือเบื้องต้นในสกู๊ปนี้กันเลยค่ะ
ค่ะ การที่ร่างกายขาดสารอาหารนะคะ จริงๆไม่ใช่แค่ในกรณีหลงป่านะคะ อาจจะเป็นกรณีที่อย่างเช่นคนไข้เป็นมะเร็งอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้กินอาหารได้น้อยลง หรือคนไข้มีโรคประจำตัวอื่นๆ ที่ทำให้เขากินอาหารไม่ได้ หรือเป็นโรคซึมเศร้าจิตเภทต่างๆ ที่ทำให้เขากินอาหารได้ไม่เพียงพอต่อร่างกายนะคะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยเกิดมีอาการผิดปกติของร่างกายส่วนต่างๆนะคะ รวมกระทั่งถึงฮอร์โมนด้วยนะคะ เช่น คนไข้อาจจะมีอาการเช่นหงุดหงิดง่าย ง่วงอ่อนเพลีย ซึมเศร้านะคะ หรืออาจจะมีถ้าในผู้หญิงอาจจะมีประจำเดือนผิดปกติไปนะคะ หรือว่าอาจจะมี รู้สึกว่า เบื่ออาหารมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตัวน้ำหนักลดลงผิดปกติไปอะค่ะ ก็ทำให้หลายๆระบบในร่างกายเนี่ยมีความผิดปกติไปจากการขาดสารอาหารนะคะ ค่ะ ก็จะทำให้พอขาดสารอาหารไปนานๆนะคะ ร่างกายก็จะเริ่มย่อยสลายส่วนของโปรตีนที่อยู่ในกล้ามเนื้อของเรานะคะ หรือว่าชั้นไขมันต่างๆนะคะ รวมจนทั้งถึงสุดท้ายคือเป็นกลูโคสหรือว่าไกลโคเจนที่สะสมอยู่ในอวัยวะต่างๆในร่างกาย จึงก็เลยทำให้ส่วนอวัยวะต่างๆในร่างกายกับฮอร์โมนทุกอย่างผิดปกติไปค่ะ ค่ะก็ระยะเวลานะคะก็ประมาณจริงๆไม่มีระบุที่แน่นอนนะว่าเป็นกี่วันกี่เดือนนะคะแต่ว่าเราๆโดยทั่วไปก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
เรามักจะได้ยินข่าวของผู้ที่หลงป่าในประเทศไทยอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งอันตรายต่อร่างกายจากการหลงป่านั้น หลักๆก็คือการขาดอาหาร โดยอาการของผู้ที่ขาดอาหารนั้นเริ่มจากเมื่อร่างกายขาดอาหารครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเริ่มมีอาการอ่อนเพลียระดับโซเดียมในเลือดสูงขึ้น ความดันเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เมื่อไกลโคเจนในเลือดหมดแล้ว ร่างกายจะดึงกลูโคสในร่างกายมาใช้ซึ่งหลักๆจะดึงไปใช้งานกับสมองก่อน เพราะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เมื่อร่างกายอดอาหารครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือ สอง วัน ตาจะเริ่มอ่อนแรง อาจมีอาการแทรกซ้อน เช่น การปวดหัว หรือรู้สึกไม่มีแรงในการขยับเขยื้อน ร่างกายจะขุดไขมันสะสมมาใช้ เมื่อเข้าสู่วันที่สาม หรือครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ร่างกายจะเริ่มดึงทั้งไขมันและกล้ามเนื้อมาเผาผลาญเป็นพลังงาน ผู้ป่วยก็จะเริ่มมีอาการวูบ เวียนหัว จากน้ำตาลในเลือดที่ลดลง และหากอดอาหารเกิน เก้าสิบ ชั่วโมงขึ้นไป ร่างกายที่ขาดคาร์โบไฮเดรตจะเริ่มทำปฏิกิริยากับโปรตีนและไขมันในเส้นเลือด ทำให้เลือดในร่างกายเริ่มค่อยๆเสียไปเรื่อยๆทีละน้อยๆ ผู้ป่วยจะเริ่มซูบผอมและไม่มีแรง ซึ่งร่างกายจะเริ่มเข้าจุดวิกฤตคือประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ผู้ป่วยจะเริ่มหมดเรี่ยวแรงไม่สามารถขยับไปไหนได้อวัยวะภายในเริ่มพังทีละส่วน เนื่องจากเลือดเป็นพิษ และถ้าเลือดเป็นพิษถึงระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดในร่างกายทั้งหมด ก็จะเป็นจุดที่อันตรายที่สุด เพราะทำให้มีสารพิษวิ่งเข้าสู่สมองได้ค่ะ
ค่ะอย่างแรกนะคะถ้าเกิดเจอคนหลงป่าเนี่ยเราต้องรีบแจ้งหน่วยนะคะที่ดูแลความปลอดภัยนะคะหรือว่าหน่วยเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในอุทยานหรือว่าป่าแห่งนั้นก่อนนะคะแล้วก็รีบแจ้งของเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะรวมถึงหน่วยพยาบาลที่อยู่ในละแวกนั้นด้วยนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งพยอย่าพยายามเอาพวกอาหารหรือว่าขนมปังหรือว่าอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงๆเอาไปให้คนไข้หรือว่าคนที่หลงป่านานๆเนี่ยกินก่อนนะคะเพราะว่าเขาก็อาจจะเกิดปัญหาจากการให้อาหาร มากเกินไปนะคะในคนที่ขาดสารอาหารเป็นระยะเวลานานที่เรียกว่า refeeding syndrome ได้ค่ะ ก็สำหรับคนที่ขาดอาหารเป็นระยะเวลายาวนานนะคะพอเราให้ อาหารที่มีกลูโคสไปขนมปังข้าวหรือแม้กระทั่งการให้ น้ำเกลือที่มีน้ำตาลหรือว่าสารอาหารทางเส้นเลือดอย่างนี้นะคะเข้าไปก็จะทำให้พอกลูโคสเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยร่างกายอะค่ะจะหลั่งสารที่ชื่อว่าอินซูลินมากขึ้นนะคะแล้วก็ จะทำให้ ตัวของ อิเล็กโทรไลต์ในเลือดอะค่ะย้ายเข้าสู่ในเซลล์มากขึ้นด้วยทำให้ตัวของโพแทสเซียมแมกนีเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสเนี่ยต่ำนะคะมากเกินไปรวมถึงวิตามิน บี หนึ่ง ที่ ใช้ในการย่อยสลายกลูโคสด้วยนะคะก็จะทำให้ ร่างกายอาจจะด้วยความที่อิเล็กโทรไลต์เนี่ยผิดปกติไป ทำให้ส่งผลต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายรวมกระทั่งหัวใจด้วยอาจจะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะไปจนกระทั่งคนไข้เสียชีวิตลงได้ในทันทีก็ได้ค่ะ ถ้าคนไข้ที่หรือพบคนที่หลงป่าเป็นเวลานานนะคะแล้วเราพบเจอคนแรกอย่างที่บอกคือต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กับเจ้าหน้าที่รักษาพยาบาลก่อนนะคะเพราะว่าเอ่อเวลาที่เราเริ่มอาหารเนี่ยจริงๆแล้วเขาควรจะจะเริ่มด้วยการให้สายน้ำเกลือสายที่มีอิเล็กโทรไลต์ต่างๆพร้อมเจาะเลือดก่อนนะคะเพื่อดูว่าระดับอิเล็กโทรไลต์ในเลือดของเขาเท่าไหร่เพราะว่าถ้ารีบให้กินไปอย่างที่บอกเลยว่าเขาจะมีปัญหาทำให้อิเล็กโทรไลต์ในเลือดผิดปกติอย่างรุนแรงได้นะคะทำให้เขาเสียชีวิตลงได้เลยนะคะ
เมื่อพบผู้ที่หลงป่าแล้วมีการขาดอาหาร หากผู้ช่วยเหลือให้ผู้ป่วยกินอาหารในทันที จะทำให้ผู้ป่วยเกิดภาวะ refeeding syndrome ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดตามหลังการให้อาหารผู้ป่วยที่ร่างกายขาดอาหารเป็นระยะเวลานาน จนต้องดึงเอาแร่ธาตุในเซลล์มาใช้ และเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไป ร่างกายจะรีบชดเชยเซลล์ต่างๆ ด้วยการดึงสารอาหารหรือแร่ธาตุที่ได้เข้าสู่เซลล์ทันที โดยไม่เหลือไว้ในกระแสเลือด ส่งผลให้สมดุลในร่างกายผิดปกติ เนื่องจากมีแร่ธาตุในเลือดต่ำ เป็นผลให้มีอาการเหนื่อย หอบ หัวใจเต้นผิดปกติ และอาจเสียชีวิตได้ค่ะ ดังนั้นการช่วยเหลือที่สำคัญเมื่อพบผู้ที่หลงป่าและมีการขาดอาหารเป็นระยะเวลานานๆ คือการรีบแจ้งเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มารับตัวผู้ป่วย และไม่ควรให้ผู้ป่วยกินอาหารในทันที ไม่ว่าผู้ป่วยจะมีอาการหิวมากขนาดไหนค่ะ
ค่ะเพราะว่า บางทีเนี่ย ถ้าบังเอิญเราได้ไปเที่ยวในอุทยานหรือว่าที่ต่างๆนะคะก็จะ แล้วเราเจอคนไข้ที่หลงป่าเวลานานอ่าเราก็จะสามารถให้ความช่วยเหลืออย่างถูกต้องได้จริงๆแล้วภาวะ refeeding syndrome เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนที่ขาดสารอาหารจากการหลงป่าเป็นระยะเวลานานๆเท่านั้นอาจจะเกิดจากคนที่ขาดสารอาหารเป็นระยะเวลานานเช่นมีโรคทางด้านจิตภาวะที่ไม่ที่ผิดปกติไปทำให้เขาไม่อยากทานอาหารหรือคนที่ มีความต้องการทำให้ร่างกายผอมมากจนเกินไป นะคะ เช่นแบบมีปัญหาไม่ยอมกินอาหารเลย หรือว่าล้วงคออ้วกเป็นบูลิเมียตลอด หรือมีภาวะจิตภาวะทางอารมณ์ซึมเศร้าไม่อยากทานอาหาร หรือจนกระทั่งคนไข้ที่เป็นมะเร็ง อ่าก็จะทำให้เขาไม่อยากทานอาหารหรือทานอาหารลดลง ถ้าเขาได้รับการทานอาหารเข้าไปหรือว่าการให้อาหารที่ไม่ถูกต้องไม่ได้อยู่ในการควบคุมของแพทย์ เขาก็อาจจะเกิดภาวะ refeeding syndrome ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยควรที่จะเรียนรู้ไว้เกี่ยวกับโรคนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ความหวังดีของเราเนี่ยได้ไปทำร้ายคนที่เรารักหรือว่าคนที่คนป่วยหรือว่าคนบาดเจ็บที่เราต้องการจะช่วยเหลือเขาค่ะ
ช่วง Better to know สิ่งสำคัญในการช่วยเหลือผู้ที่หลงป่าหรือว่าขาดอาหารเป็นระยะเวลานานๆนะคะ ก็คือไม่ให้เขารับประทานอาหารทันทีค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดภาวะ refeeding syndrome ได้นะคะ ทางที่ดีควรจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ หรือว่าหน่วยแพทย์ฉุกเฉินเข้ามาช่วยเหลือโดยทันทีค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาพบกันอาจารย์การมารอให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาดีๆกับคุณผู้ชมกัน แล้วถ้าเกิดว่าใครมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวสักพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ